สวัสดีครับ ผมพี่เล็กนะครับจากลานละเล่น วันนี้ผมจะมาแนะนำเกมเล็กกระทัดรัดพกง่ายนะครับ ค่าย Oink Game ก็คือเกม Moving Wild นะครับดูจากขนาดแล้วก็คือเป็นขนาดมาตรฐานของ Oink Game นะครับจากญี่ปุ่นแฟนๆ Oink Game เนี่ยก็น่าจะ เห็นว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันเพิ่งออกใหม่เลยคู่กับอีกเกมหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราจะรีวิวกันในรอบหน้า Moving Wild เนี่ยเป็นเกมเล่นได้ 1-6 คนนะครับ แนะนำตั้ง8ขวบขึ้นไป แล้วก็ใช้เวลาเล่นผมว่าประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ เกมเป็นระบบ Circular Draft นะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกก็คือนึกถึง Seven Wonder Sushi Go Paper Tail อะไรเงี้ยซึ่งระบบเนี้ยก็ถูกใช้กันอย่างแพร่หลาย ซึ่งแทบจะเป็นระบบเขาเรียกว่าอะไร มาตรฐานแล้วสำหรับ drafting ซึ่งค่อนข้างดีในการลดดวงในการจั่วนะครับธีมเกมก็คือเป็นเกม สร้างสวนสัตว์แบบพวกซาฟารีสวนสัตว์ไม่ใช่สวนสัตว์แบบ <coughs> บนพื้นนะแบบใหญ่ๆ กว้างใหญ่เลยนะครับ ก็จะมีสัตว์มากมายที่เราจะต้อง recruit เข้ามาอยู่ในสวนสัตว์เรา ซึ่งมันจะอยู่ในน้ำได้อยู่บนบกได้อยู่ในป่าได้อะไรเงี้ยเราก็ต้อง <coughs> จัดพื้นที่ให้กับมันนะครับ เดี๋ยว เป็นคลิปสั้นๆครับ เดี๋ยวไปดูการ set up แล้วก็ไปดูวิธีเล่นกัน วิธีการ set up เกม Moving Wild กัน เริ่มต้นจากการที่ทุกคนจะได้การ์ดตัวนี้ไปคนละหนึ่งใบนะครับ การ์ดตัวนี้มันจะบอกอยู่ 2-3 อย่าง อย่างแรกคือด้านซ้ายจะเป็นจุดนะครับเลข 6 หมายความว่าจะตัว base camp เราจะจุสัตว์ขนาด 6 ได้นะครับ ตัวคูณ 1 หมายความว่าคะแนนที่ได้ของสัตว์ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ นะ1 1คูณ 1 ตัวคูณคือ 1 ตัวนี้นะครับจะบอกถึง สภาพภูมิประเทศที่ base camp อยู่ก็คือจะมี forest นะครับ land สีเหลืองแล้วก็มี water สีฟ้า ตัวด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าเอ้ยรอบแรกเราจะแจกการ์ดกี่ใบนะครับ ตัว terrain เนี่ยบางทีมันจะมีหลากหลายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับก็จะจุได้ 7 นะครับ แต่ว่ามันไม่มีน้ำหรือบางอันเนี่ยมีน้ำมี land แต่ไม่มี forest นะครับ แล้วก็จุได้ 5 ตัวนี้คือจะเป็นพวกการ์ด terrain การ์ดอีกประเภทหนึ่งที่เราจะ ได้มาตอนหลังๆ ก็คือตัวที่เป็นพวกสัตว์ต่างๆนะครับ การ์ดสัตว์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบอกว่าเฮ้ยเนี่ย การ์ดมันชื่ออะไรนะครับตัวนี้ด้านบนเนี่ยที่เป็นรูปหัวใจมันจะบอกว่าเฮ้ยไอตัวเนี้ยมัน friendly นะ แต่ว่าถ้ามันเป็นตัวนี้นะครับที่เป็นรูป devil อย่างนี้ก็คือจะ hungry เป็นพวกที่กินตัวอื่นนะครับ เพราะฉะนั้น หลักการคือสมมุติว่าเราเอาตัวเนี้ยไปลงนะครับ เอาตัวนี้ไปลงปุ๊บลงได้ เพราะว่า ตัวกินมด Ant Eater เนี่ยขนาด 2 นะครับ ตัวนี้รับพื้นที่ได้ขนาด 6 เพราะฉะนั้นยังได้อยู่ แต่ว่าเราไม่สามารถนำสัตว์ที่เป็น hungry เนี่ยไปอยู่กับสัตว์ที่ตัวธรรมดาได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการจะให้ hungry อยู่ด้วยกันต้องเป็นสัตว์ประเภทเดียวกันเท่านั้นนะครับ จะเป็น hungry ตัวอื่น นะครับก็ไม่ได้เว้นแต่ว่าจะมีบางอย่างทีนี้มันจะมีการ์ดอีกประเภทหนึ่งที่ เราสามารถใส่ลงมาใน พื้นที่เราได้ก็คือเป็นการ์ดประเภท ที่เป็นรูปล็อกเป็นรูปล็อกเนี่ยก็คืออัปเกรดพื้นที่อย่างเช่น ก็จะบอกว่าเอ้ย ถ้าเราไปใส่เราใส่ด้านซ้ายนะครับ แล้วเอาตัวนี้วางทับไว้อย่างนี้ มันก็จะบอกว่าพื้นที่นี้ทั้งหมดนะครับของ terrain เนี่ย สัตว์ทุกอย่างอยู่ด้วยกันได้ เพราะว่าอาหารสามารถกินได้เรื่อยๆนะครับกินเหมือนแบบมีอาหารอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องกินกันสมมติตัวนี้ พื้นที่ lake นะครับมีแต่น้ำเราสามารถเพิ่มตัวนี้เข้าไปฟึบอย่างนี้ให้มันมี land เพิ่มเข้ามาเพราะฉะนั้นสัตว์ที่เพิ่มเข้ามานี้ก็จะเพิ่มได้ด้วย เริ่มเกมเราจะได้ตัวนี้คนละ1ใบนะครับ แล้วมันจะบอกว่าถ้าเราเล่น 3 คนนะครับ รอบที่ 1 จะได้แจก 9 ใบ 8 ใบ และ 7 ใบตามลำดับ สมมุติว่าอันนี้เรา set up สำหรับ 3 คน หลังการ์ดเนี่ยมันจะมีบอกอยู่แล้วว่ารอบที่ 1 วนซ้าย รอบที่ 2 วนขวา รอบที่ 3 วนซ้ายนะครับ เราก็แจกการ์ดไปเลย 9 ใบ วิธีเล่นใครที่เคยเล่นซูชิโกมาก็จะง่ายๆเลย เราก็คือจะเอาการ์ดมาปุ๊บ แล้วเราเลือกการ์ด1ใบนะครับ คว่ำไว้ข้างหน้านะครับ แล้วก็ส่งไปทางซ้ายอย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเลือกเหมือนกันเลือก1ใบ แล้วก็ส่งไปทางซ้ายอย่างนี้นะ สมมติเราเลือกปุ๊บส่งไปทางซ้ายอันนี้คือส่งพร้อมกันนะครับ เราก็จะมีการ์ด1ใบแล้วแต่ละคน จะมีการ์ด1ใบ เสร็จแล้วไอ้การ์ดที่ได้มาตอนนี้เหลืออยู่8ใบ เราก็เลือก1ใบเหมือนเดิมนะครับ เลือก1ใบปึ๊บ แล้วก็ส่งวนไปทางซ้าย เราเล่นวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยจนกระทั่งการ์ดหมดมือนะครับ พอการ์ดหมดมือปุ๊บเราจะเอาตัว พื้นที่หรือสัตว์ต่างๆเนี่ยเอามาจัดโดยที่ ให้เราดูว่าถ้ามันเป็นตัวอัปเกรดให้มันอยู่ด้านซ้ายนะครับเราก็ดูเอ๊ะเรามีสัตว์มาเพียบเลย เราจะ จัดยังไงให้มันได้ โอ้มีตัวนี้ที่เป็น สัตว์ดุร้ายเราก็ไปอยู่ตรงพื้นที่ที่เป็นโอเอซิสเพราะว่ามันได้หนึ่งเหมือนกันก็ไปอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ มีพื้นที่10เลย แต่ว่าต้องเป็นพื้นที่ land เท่านั้นเราก็ ยีราฟใช้4นะครับเราความนี้ก็ได้4 5 6อุ้ยทำไงดี เป็น land อย่างเดียว lion ก็ไม่ได้เพราะ lion เนี่ยมัน มีเป็นดุร้าย เราก็ต้องเลือกแล้วว่าเอ๊ะเราจะไปยังไงดี เราก็สมมุติว่าเราอันนี้ manatee นะครับใช้3กบใช้อีก1 4แล้วก็มีเพนกวินใช้อีก1เป็น5เพราะฉะนั้นพื้นที่นี้ยังได้อยู่ส่วนสิงโตไม่มีที่อยู่เราก็ tap ไว้ก่อน ทีนี้วิธีการนับคะแนนเนี่ยเราก็จะมาดูว่าแต่ละตัวเนี่ย นะครับ มันอยู่เต็มหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าพื้นที่ใช้เต็มประสิทธิภาพนะครับมันจะไม่ลบคะแนนซึ่งกรณีนี้ไอ้ตัวนี้มีเป็นเลข10แต่ว่าอันเนี้ยเราใช้พื้นที่แค่6เองเราก็ติดลบ2ก็คือเอาลบ2มาวางไว้นะครับตัวนี้เหมือนกันใช้5มัน6นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ติดลบ2อย่างนี้เหมือนกัน แล้ว สัตว์ที่เหลืออยู่ที่ไม่มีพื้นที่เราก็ติดลบ2อย่างนี้นะครับไอ้ลบเสร็จแล้วเราก็มาดูคะแนนบวกมั่ง อย่างตัวนี้นะครับ manatee ได้3แต้ม ตัวกบนะครับ Tree Frog มันบอกว่าได้2แต้มถ้าใน area เนี่ยมีทั้ง Forest และ Water ซึ่ง Base Camp เรามีหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันคิดเป็น2แต้ม ส่วนเพนกวินเนี่ยมันจะต้องอยู่กับเพื่อนมัน3ตัวมันถึงจะได้2แต้มเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็ได้แค่1 2 3 4 5 6 6ทีนี้มาดูนี่มั่งข้างบน อันนี้ก็ได้อีก5ก็เป็น11 11ตัวนี้เนี่ยมัน2แต้มนะครับตัวปลาไหลแต่ว่าพื้นที่ Oasis นะมันคูณ2เพราะฉะนั้นปลาไหลเนี่ยก็จะเท่ากับ4คะแนนเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยเราก็จะได้ทั้งสิ้น15คะแนน ทีนี้รอบต่อไปเนี่ยเราก็จะได้แจกการ์ดเหมือนเดิมครับ เราก็จะเล่น draft การ์ดแต่รอบ2เราจะวนขวาแต่ว่าสัตว์เนี่ยเราสามารถย้ายที่ได้ตลอดเวลาแต่ถ้าเป็นตัวอัปเกรดที่เราติดไว้แล้วยกตัวอย่างเช่นสมมติไอ้ตัวนี้มันมีอัปเกรดไปแล้วเนี่ยไอ้ตัวอัปเกรดจะไม่สามารถย้ายที่ไปไหนได้เพราะฉะนั้นสัตว์เราอาจจะแบบเอ๊ะเห็นว่ารอบหน้าเรามีอะไรมาเรามี manatee มาเรามี manatee 3ตัวเราอาจจะเอ๊ะแล้วเราใส่ตรงนี้มันจะทำให้พื้นที่เต็มแล้วเราไม่ลบเป็น6พอดีอะไรอย่างนี้เราก็สามารถทำได้ เกมจบนะครับเราเล่น3รอบเมื่อไหร่ก็ตามที่เกมจบเรามานับคะแนนทั้งหมดใครได้คะแนนเยอะสุดก็จะเป็นผู้ชนะไป ทีนี้เราจะมาเล่นโซโล่ให้ดูจริงๆกติกาเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันแต่ว่าวิธีการเล่นโซโล่เนี่ยก็คือเราจะสับการ์ดขึ้นมาเลยแล้วก็เลือกว่าเราจะเล่น เลเวลไหน อย่างไอตัวนี้ก็คือเลเวล ซึ่งถ้าเลเวล1เนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลเวล2เนี่ยเราจะต้องเอา Tree Frog นะครับ4ตัวเอาออกมาข้างนอกก่อนอะไรอย่างนี้เลเวล3ก็คือจะเอา1 สล็อต1 Red Panda และ1หมีออกมาข้างนอกนะครับแต่อันนี้เราเล่นแบบ basic ให้ดูก่อน วิธีการเล่นก็ง่ายแสนง่ายครับเราก็จะเอาการ์ดตัวนี้ไว้ใกล้ๆเราก็จะจั่วการ์ด2ใบปึ๊บแล้วก็จะเลือก1ใบเพื่อเล่นเราเอาใบนี้ก่อนฟึบ ที่เหลือเนี่ย เอาวางไว้ข้างซ้ายเลยอย่างนี้นะครับเป็นแต้มของเหมือน AI อะครับที่เราแข่งด้วยเราก็เปิดมา2อันโอ้ เราลุ้นเอามานาทีแล้วกันอันนี้ก็ฟึบ เปิดมา2ใบเล่นง่ายๆอย่างนี้นะครับรอบที่1เนี่ยเปิด10ครั้ง อันนี้ก็ อุ้ยถ้าให้เพนกวินมันอีกแย่แน่เลย เอา tree frog แล้วกัน เรานับได้นะครับว่าจำนวนรอบเราเท่าไหร่ก็คือตอนนี้เขามี3อันก็รอบที่3อันนี้รอบที่4อุ้ยทำให้ penalty ไม่ลดเอานี่ก่อน นี้ฟื้บเปิดมาโอ้จระเข้ไม่ต้องเลือกนะครับรอบที่5ปึ๊บเปิดมาเป็น ปลาไหลกับตัวกินมดซึ่งปลาไหลเนี่ยอยู่กับตัวอื่นไม่ได้อันนี้ค่อนข้างแย่ละเราเอาตัวนี้ดีกว่า รอบที่6อุ้ยมีปลาไหลอีกอันแล้วก็มีฮิปโปซึ่ง ฮิปโปเนี่ยถ้ามีน้ำกับ บกเนี่ย มันจะเป็น friendly แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีเลยแย่ละเราต้องไปลุ้นอ่ะไม่เป็นไรเอาให้มัน เพนกวินมากับฮิปโปฮิปโปนี่ต้องการพื้นที่เยอะ เอาเพนกวินมั่งดีกว่าเดี๋ยวไม่มีที่โอ้โหแต่ให้5แต้มมาเลยก็รอบที่9ไม่มีตัวอัปเกรดมาเลย เอามานาทีมาอีกรอบที่10ขออัปเกรด แย่แล้วเราให้ไปครับ ทีนี้เนี่ยเราแย่แล้วเพราะว่าพื้นที่เราอะมีแต่สัตว์แต่พื้นที่เรามีน้อยมากเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าเราจะใส่อะไรเราให้ ได้น้อยสุดไอ้กบเนี่ยต้องใส่แน่นอนนะครับเพราะว่ามันกินแค่1พื้นที่แล้วมันได้ตั้ง2แต้ม มีไหนอีกถ้าเป็นฮิปโปใส่ได้ไหม เราต้องพยายาม manage ให้ใส่ให้ได้เยอะๆซึ่ง ไอตัวเนี้ย ไปได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สีเหลืองอย่างนี้ แต่ว่า ตัวอื่นไม่ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแย่แล้ว มานาทีนี่แทบไม่ได้เลย เราใส่ตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ใส่ตัวนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันจะครบ6พอดีแต่ตัวนี้มันจะไม่ครบแล้วเราเหลือพื้นที่ทั้ง4เหลือสัตว์ทั้ง4นะครับเพราะฉะนั้นเราลบ8แล้วอันนี้ก็ไม่ครบลบ10เลยโอ้โหแต่ว่าเราได้อันนี้ได้2แต้ม2แต้มตัวนี้ได้5แต้มเป็น7ไอ้ตัวนี้8 90 12 13 13 ลบไป 10 ไม่คุ้มเลยครับอันนี้ ทีนี้คะแนนของไอ้ตัวนู้นมันจะมาจากไหนก็คือเราจะเอาไอ้ ตัวพื้นที่ออกไปเลย แล้วมันจะได้แต้มนะครับ ตัวนี้ โดยไม่สนเทคด้านล่างนะครับ เขาจะได้แต้มตาม Happy Level อย่างไอตัวนี้ก็คือได้ 2 4 9 12 3 4 15 16 78 19โอ้โห อันนี้คือจบรอบที่ 1 มันได้ไป 19 รอบต่อไปเราจะชนะมันไหมเนี่ย มาลุ้นเฮ้ยไอตัวนี้ทำให้ ปึ๊บเฟสได้โอเค ตัว2เรื่องหนึ่งโอ้ยช้างมาทำไมเอาอันนี้ไปช้างเลยให้เขาไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าให้เขาเนี่ยเราไม่มีอะไรเหลือแล้วนะรอบ3เฮ้ยเราต้องการนี่พอดีเลยโอเคปึ๊บเราได้แล้ว รอบที่4ไปเฮ้ย well fed โอ้โหนี่คูณ2อยากได้แต่ว่าเราต้องเอานี้ก่อนเหมือนเดิมครับทำให้ตัวที่เป็น friendly กับตัวที่เป็น hungry อยู่ด้วยกันได้นะครับนี่รอบที่4ละรอบที่5มันนาทีแล้ว มันไม่คุ้มเลยแต่ก็จำเป็นครับไปแล้ว รอบที่6นะเรานี้ขึ้นมาเป็นเพิ่ม red panda ไป สล็อต กับยีราฟเอายีราฟก่อนรอบที่8นี่ไงโอ้โหมีแต่พื้นที่ นี่ละกันผมเอาวางไว้นี่เป็นอีกพื้นที่หนึ่ง รอบสุดท้ายของรอบที่2สิงโตกับเฮ้ยเพิ่มโอ้แต่ให้สิงโตเข้าไปไม่เป็นไรครับให้ไปตอนนี้คือเราต้องติดก่อนเพราะว่าให้มันได้เหมือนเป็นตัวเพิ่มทีนี้เราจะเอาเข้าไปใส่เราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับช้างก่อนเลยช้างนี่นายต้องอยู่ตรงนี้6ใช่ไหม ไม่มีน้ำให้ manatee เพราะฉะนั้นต้องเอาน้ำมาอยู่นี่ไอ้ตัวนี้ต้องเปลี่ยนไปอยู่พื้นที่นี่แหละแต่ฮิปโปต้องมีทั้งน้ำทั้ง โอ้โหแย่ละ ฮิปโป5แต้ม อันนี้ก่อน4 4 2อันนี้เคลียร์ก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็น10ครบ crocodile อยู่ด้วยกันได้ไหมเอาไปก่อน3 crocodile เหรอ crocodile อยู่นี่ได้น้ำเนี่ยต้องอยู่นี่ละอันนี้อยู่ได้เพราะว่า มันไม่ friendly แต่ว่ามีทั้งอันนี้ก็อยู่ได้ กบไม่อยู่ไม่ได้ไอ้ยะมีเพนกวินก็ต้องอยู่แต่ในน้ำ โอ้ยกุ้มเหลืออยู่ตั้ง4ตัวเหรอกบอยู่ได้แต่ได้แต้มเดียว พื้นที่จัดการไม่ดีครับ ตอนนี้ตัวนี้เนี่ยครบไอ้ตัวเนี้ยไม่ติดลบแต่ไอ้ตัวเนี้ยติดลบลบไปอีก2ลบไปอีก4ลบไปอีก6 8 10 12ลบ12เลยเหรอโอ้มีแต่แต้มติดลบ แต้มบวกเราจะมีไหมเนี่ย6 12 13 14 14ตัวเนี้ยได้อีก6 20 23 28มา28มา30แต่ฝั่งนู้นเนี่ยเมื่อกี้นี้ตอนนั้นเขาได้15 19 19บวกเข้าไปอีก4 5 6 7อันนี้ทิ้งไป8 9 10 11 12 13 14 19 14 33ใครจะไปชนะมัน ก็จบกันแล้วนะครับกับ Moving Wild เกมเล็กๆจากค่าย Oink Game นะครับออกเกมมาหลากหลายเกมมากๆเลย อันนี้น่าจะเป็นตัวที่ล่าสุดของเขานะครับ ก็หน้าปกนี่ค่อนข้าง เป็นเทรนด์เลยเป็นฮิปโปนะครับ เป็นหมูเด้งเลยก็ได้นะครับ ก็ตัวเกมนะครับเล่น ผมว่าเกมในซีรีส์ประมาณอย่างเงี้ยมันมีออกมาเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sushi Go Seven Wonder หรือว่าเป็นแบบ variation ต่างๆ ที่เป็นรูปในลักษณะเนี้ยนะครับ ก็ ระบบนี้ถูกใช้จนมาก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 ๆจนแบบเฮ้ย ไม่รู้สึกว่ามันไม่ได้ว้าวอะไรแล้ว แต่ว่าตัวนี้ถามว่าโอเคไหม ก็เป็น Sushi Go Draft ในแบบหนึ่ง ซึ่งก็เพลินๆแล้วกันใช้คำนี้ วิธีการคิดคะแนนวิธีการย้าย Animal เนี่ยไปไปมามาดูว่ามีตัวนี้เป็น ร้ายไหมตัวนี้เป็น friendly ไหมดูด้านซ้ายดูด้านขวา ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของ Open Draft แบบ Circle Draft อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ที่จะต้องตัดจากคนทางซ้ายหรือตัดคนทางขวาถ้าเราส่งไปทางนั้นนะครับ ตัวระบบพื้นที่แล้วก็อัปเกรดพื้นที่ ตัวนี้ก็ เข้าใจไม่ยาก แต่ตอนแรกก็มีงงๆนิดหน่อยว่าเอ้ยติดพื้นที่ยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย วิธีการ คิดคะแนนผมว่ามันจุกจิกไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นเล่นแบบ Expert เนี่ยก็น่าจะโหดอยู่ เพราะว่า Expert เนี่ยมันลบคะแนนตามจุดเลยมั้งที่ว่างอยู่นะครับ Solo Mode ก็ทำมาได้ค่อนข้างเพลินนะครับ ผมเล่นไป2-3รอบแล้วที่แบบจั่วการ์ด2ใบเลือก1ใบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มาลง ก็ ยังมองไม่เห็นโอกาสชนะแล้วกัน แต่ว่าก็เพลินๆดีมีการตัดสินใจที่50-50อะมอง ผมมองเล่นเกมนี้คนเดียวคล้ายๆ Friday ยังไงไม่รู้ ก็คือแบบเปิดการ์ดมา2ใบตัดสินใจ เปิดการ์ดมา2ใบตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นเกมเล็กๆพกพาง่ายนะครับ ติดอยู่นิดเดียวนะครับ ตัวโทเค็นคะแนนเนี่ยผมว่ามันทำมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันมีเบอร์1มี2มี5นะครับ แต่ไม่มี10ผมก็เลยงงว่า เอ๊ะทำไมมันไม่มี 10 มาอะไรเงี้ย เวลาจะหยิบจับอะไรเงี้ยจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งมี 20 กับ 50 ไปเลย แต่นั่นก็เป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ ที่แบบตอนคิดคะแนน ถ้าใครไม่ซีเรียสอย่างนี้ก็จดคะแนนไปเลยก็ได้นะครับ ก็เป็นเกมเล็กๆ พกพาง่ายอีกเกมหนึ่งที่เป็นใช้คำว่า เป็นมิตรกับเด็กแล้วกัน เพราะว่าเป็นธีมสัตว์นะครับ แล้วก็ มี replay ก็ค่อนข้างพอสมควรสำหรับกล่องเล็กขนาดนี้เล่นคนเดียวได้เล่นได้ถึง 6 คนเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อเรามีวิดีโอใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ